สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาอธิบายตัวคันจิสองตัวที่เป็นคำว่าวันจันทร์ แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ สำหรับคำว่าวันจันทร์เนี่ยมันจะมีคำอ่านในภาษาจีนว่าเย่อันนี้สำหรับใครที่เรียนภาษาจีนมาแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับภาษาญี่ปุ่น มันจะมีสองคำอ่านในวิดีโอนี้ก็คือเกจิโยบิแล้วก็ซึกินะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะเขียนฮิรางานะข้างบนเลยนะคะ ในนี้หนูจะเขียนคำว่าซึกิ นี่ก็คือฮิรางานะข้างบนนะคะ คราวนี้มันเป็นตัวคำว่าวันอาทิตย์นะคะ หรือว่าอันนี้จะใช้สำหรับคำว่าทุกวันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูมาเขียนเลยนะคะ อันนี้เหมือนตัวในภาษาจีนไหมคะ ตัวเนี่ยมันเหมือนในภาษาจีนไหมคะ อันนี้หนูกำลังจะถามคนที่เรียนภาษาจีนมาแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าในภาษาจีนจะอ่านว่ารื่อ ถ้าในภาษาญี่ปุ่นจะอ่านว่ายังไงก็ได้ จะอ่านว่าฮิหรือว่านิจิก็ได้ค่ะ แต่ว่าในนี้หนูจะเอานิจินะคะ เดี๋ยวหนูขอเขียนฮิรางานะนะคะ นี่ข้างบนก็คือคำว่านิจินะคะ เดี๋ยวหนูจะมายกตัวอย่างของคำทั้งว่าซึกิและนิชินะคะ ยกตัวอย่างเดี๋ยวมาอ่านเลยนะคะ